สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนถักพวงมาลัยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่เรามีอุบะไว้ด้วยนะคะ เราร้อยอุบะไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนถักตัวของมาลัยตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวของดอกรักกับดอกจำปาตัวนี้นะคะ ดูได้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของมาลัยตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับมาลัยตรงนี้นะคะ เวลาเราถักวิธีการทำเราจะทำดอกออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ เป็น เป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมา ร้อยเรียงต่อกันแบบนี้นะคะ เราสามารถ ร้อยต่อกันให้มันเป็นแถวเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นไปเป็นแถวๆแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะสับหว่างแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราสับหว่างกันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้เราร้อยแบบสับหว่างกันนะคะ อันนี้เราใช้โครเชต์เบอร์สี่นะคะ วงนี้ก็จะประมาณ สามสิบ สามสิบถึงสามสิบสอง สามสิบ สามสิบสองนะคะ ก็จะได้วงประมาณนี้นะคะ วงเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็ร้อยอุบะห้าพวงด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการถักชิ้นนี้กันก่อนนะคะ ตัวมาลัยก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำส่วนของสีเขียวด้านในนะคะ จริงๆเราจะใช้สีขาวทั้งหมดเลยก็ได้ แต่มันจะ ดูแล้วมันจะงง จะถักยากนิดนึง เราก็จะเลยจะทำชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เราขั้นระหว่างมาลัยกับอุบะตรงนี้นะคะ เราจะถักออกมาให้เป็นในรูปแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ เราจะถักมาสามชิ้นด้วยกันนะคะ วิธีการถักก็จะแบบเดียวกับตัวนี้เลย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเราถักยังไงนะคะ แล้วเราจะทำให้มันเป็นตัวมนๆกลมๆอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะทำส่วนของสีเขียวด้านในก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็พันไหม คล้องไหม เหมือนทุกๆคลิปนะคะ ที่เรา สาธิตให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็ สอด ไหม โครเชต์ลงไปนะคะ พันไหมดึงไหมขึ้นมาถักโซ่สองครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง เราจะทำแบบนี้ด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ถักโซ่สองครั้ง แทงลงไปแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ห้าครั้งด้วยกันนะคะ ห้าครั้ง ห้ากลีบนะคะ นี่ครั้งที่สี่แล้วนะคะ โอเค ตรงนี้เราสามารถดึงให้มันชิดกันเข้ามาแบบนี้ได้นะคะ ก็คือครั้งที่ห้า เมื่อเราทำครบห้าครั้งแล้วนะคะ ดึงเข้าให้มันมาชิดกันแบบนี้ เราก็ตัด ตัดไหมนะคะ เนื่องจากพื้นเราสีขาวเนาะ ถ้าเราใช้สีขาวหรือสีครีมในการสาธิตมันก็จะดูไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราขอใช้สีของดอกจำปา ตัวนี้นะคะ ในการสาธิตแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เราก็นำไหม อีกสีหนึ่งนะคะ มาเกี่ยว เสร็จแล้วเราก็แทงลงไปตรง โซ่ที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำตรงนี้นะคะ มัน มันจะมีช่องระหว่างอย่างเงี้ย ประมาณช่องที่โซ่นะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา ถักโซ่ด้วยกันทั้งหมดสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็พัน แล้วก็แทงลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมา พัน นะคะ ดึงผ่านมาสองช่องนะคะ พัน แล้วก็ดึงผ่านมาอีกสองช่อง เราจะได้เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัว F นะคะ แบบนี้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พันก่อน แล้วเราก็แทงลงไปในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เราก็พัน ดึงมันผ่านมาสองช่อง แล้วก็พัน ดึงมันผ่านมาสองช่อง เราจะทำด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งนะคะ รวมโซ่ก็จะเป็นหกนะคะ ตอนนี้เราได้สองครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า อันนี้จะเป็นวิธีการถัก ตัวสีเขียว ตัวนี้ด้วยนะคะ เราก็จะถักเหมือนกันตรงนี้นะคะ แต่ตัวนี้เราจะถักโซ่สามครั้ง แล้วเราก็จะทำตัวนี้สามครั้งด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่สามครั้ง แล้วก็เก็บมันนะคะ หรือใครอยากได้ใบที่ใหญ่ที่กว้างกว่านี้ก็เพิ่มตามจำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ วิธีการถักก็แบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้วิธีการการจบเป็นกลีบเป็นกลีบไปก็คือถักโซ่ลงมาสามครั้งนะคะ ถักโซ่ลงมาสามครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงลงไปในช่องเดิม แล้วก็ ปิดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้หนึ่งกลีบนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าเดี๋ยวเราจะทำตัวนี้นะคะ เราก็ ดึงโซ่ออกก่อนนะคะ เมื่อเราถักครบ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราถักครบทั้งหมดห้าครั้งแล้วนะคะ รวมโซ่ตรงนี้เป็นหก เราให้เรา คลิกม้วนมันเข้ามาหากันแบบนี้นะคะ แล้วเรามาแทงตรงหลักที่หนึ่ง นะคะ นี่นะคะ ดูไหม พอเราถักจบอย่างนี้เราก็ม้วนมันเข้ามาอย่างนี้นะคะ เรามาแทงตรงหลักที่หนึ่ง นะคะ ส่วนด้านบนของหลักที่หนึ่ง เราก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ ดึงขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จเราก็พลิกมานะคะ แล้วเราก็มา เว้นช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเกี่ยว โซ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พัน แล้วก็ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะม้วนเข้ามาแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะ จะจะสอดเข้ามาม้วนเข้ามาหากันแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะ นำมันพลิกลงมาแบบนี้นะคะ เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัดเนาะ มันพลิกลงมาแบบนี้ มันก็จะมีติ่งๆตรงนี้นะคะ ติ่งๆที่ออกมาตรงนี้ เราก็มาแทงลงตรงนี้ นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราขึ้นเป็นโซ่เมื่อกี้นะคะ ตอนเริ่มต้นเราขึ้นเป็นโซ่ แล้วก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับโซ่ด้านนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็พันไหม พันไหมแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ เกี่ยวไหมด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ ที่เป็นโซ่แถวแรกนะคะ โซ่ที่สองอะไรประมาณนั้น แล้วก็เราไปเกี่ยวกับ ตัว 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 F ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว F ตัวสุดท้ายตรงนั้น เราก็เกี่ยวเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหม เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้กลีบที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จ เมื่อเราทำนี้เสร็จเราก็นำมาแทงลงตรง ช่องที่สอง นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวดูวิธีการทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราถักโซ่สามครั้งด้วยกันนะคะ เราก็พัน แล้วก็แทงลงไป แล้วก็ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็พันไหม ดึงผ่านทะลุสองช่อง พันไหมดึงผ่านอีกสองช่อง ทำแบบนี้ด้วยกันทั้งหมดห้าครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูวิธีการม้วนมันนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราทำครบห้าครั้งแล้วนะคะ เราก็จะม้วนมันเข้ามานะคะ ม้วนมันเข้ามาแบบนี้นะคะ โดยการ เกี่ยวกับ ตัว F ตัวที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ส่วนของโซ่เนาะ บางคนก็จะไปเกี่ยวกับตัวโซ่ แต่เราเกี่ยวตัว F ตัวที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะ มันจะสวยกว่านะคะ แล้วเราก็พันไหม แล้วก็ดึงทะลุขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนมันมาอย่างนี้ เราก็มาเกี่ยว เว้นไปหนึ่งช่องนะคะ มาเกี่ยวอีก อีกอันนึงแบบนี้นะคะ เราก็พันไหมม้วนแล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ มันก็จะงุ้มเข้ามาหากันแบบนี้ สอดเข้ามาหากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกลงมาแทงตรงที่มันมีติ่งๆ ที่มันจะมีแบบตัวเนี้ยออกมาตรงเนี้ยนะคะ ใกล้ๆที่มันสามารถแทงลงไปอย่างนี้ได้นะคะ เราก็แทงลงไป เมื่อแทงลงไปเสร็จแล้ว เราก็ข้ามมาแทงโซ่ข้างบนแบบนี้นะคะ เสร็จเราก็พลิกมือนะคะ ไปเกี่ยวไหม แล้วก็ดึงทะลุขึ้นมาเลย แบบนี้นะคะ เราก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการแทงฝั่งโซ่ก่อนนะคะ แทงฝั่งโซ่ด้านนี้ก่อน แล้วก็ไปเกี่ยวกับตัวสุดท้ายที่เราถัก นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พันไหมนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้ครั้งที่สองแล้ว มันก็เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปขึ้นครั้งที่สามนะคะ ในช่องที่สามแทงไปในช่องสาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนสองตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง อันนี้คือส่วนด้านหลัง นี่นะคะ อันนี้คือส่วนด้านหน้า เราก็จะทำไป พอมันครบห้ากลีบ เราก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ ที่มันสำเร็จเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วนำมาร้อยเป็นมาลัยได้นะคะ ถ้าอันนี้เราทำ อันนี้เราใช้โครเชต์เบอร์สี่นะคะ เบอร์สามหรือเบอร์สี่จะได้ประมาณนี้ อันเล็ก อันนี้จะใช้ประมาณเบอร์ห้านะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นไป ใครอยากได้พวงมาลัยพวงใหญ่พวงเล็ก หรือว่าอยากได้ความกว้างยังไงเท่าไหร่ก็ใช้โครเชต์ให้ถูกเบอร์นะคะ เราก็จะได้พวงมาลัยสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ออกมา ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ส่วนดอกรักและดอกจำปาเดี๋ยวดูได้ในคลิปถัดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ